ทำว่าเนี่ยเขาไม่เอานายการเลือกตั้งเราก็จะไม่เอาผู้ว่าจากการเลือกตั้งและให้เขาไปคิดว่าสิ่งที่เขา่าเรียกร้องนี้ เป็นยังไงถ้าจิตใจเขาเป็นยังไงจิตใจเราเป็นยังไงให้มีผลสะด้อนถ้าสําเร็จก็ถือว่าเป็นผลพอยได้เพราะเลือกตั้งต่อไปนี้จะไม่มีแล้วผู้ว่าจะมีการแต่งตั้งตลอดเพราะเลือกตั้งทุกครั้งเราก็แพ้ทุกครั้งอบอกนะเดี๋ยวค่อยๆเริ่มต้นจากตรงนี้ไปสมทบไปเรื่อยๆถ้าหากไม่สําเร็จก็ไม่ว่าแต่ให้สังคมยอมรับไว้ด้วยให้รับรู้ไว้ด้วยว่าผู้ว่าเนี่ย เขาอยู่ซี่กไหนเลือกตั้งเราก็เลือกมาให้เขาอยู่เราไม่เคยไปไล่เขาแต่เขามาไล่ถูกไหมสิทธิ์ของเราแล้วเนี่ยมาริบร้อนสิทธิ์ของเราอีกเนี่ยใช่ไหมถ้าเราจมไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอนักกลุ่มเราจะทําได้ใครไอ้ค่อยทำเขาต้องมั่งอ่ะใช่ไหมเลือกตั้งแพ้ก็ไม่เอาผู้วอาวุโสใส่ตั้งแล้วไม่เอาแล้วช่วยดูการไขนะคะช่วยดูการไขค่ะอันนี้คือลายลายชื่อเชื่อวันนี้ค่ะ ถ้าตั้งเมื่อวานดูนี่พวกพี่เลิอตั้งไม่ได้ครับก็เขียนให้พี่ให้ให้น้องพี่เนี่ยเป็นคนมามาพี่จะมาบอกพี่ยื่นจานนี่เลยผิดผิดเขาเลยผิดนะครั้ตกองพันนี่กองกองพันนะครับกองนี้จะมาเต็มหมดเลยเนี่ยสองข้างฝั่งพวกเขามาล้อมอยู่ตอนนี้พี่ก็เอารถจอดตรงนู้นแล้วพี่ก็เดินเข้ามาเข้ามาปรากฏว่าเข้ามาด้านในเนี่ยเดินเข้ามาได้ ด้านใน,นเนี่ยมาคุ้มกล่องอยู่แล้วประมาณ60คนแต่เขาบอกเขายกลงมาตรงข้างล่างแล้วแล้วมาคุมไว้อีก50คนแล้วก็มีการเลี้ยงกาแฟเลี้ยงโจ๊กทุกอย่างมาต้งโกแล้วคุณคิดสิดว่าพวกเขาอะ่ะเปิดประตูให้พวกมันเข้ามาได้อย่างไรตีสาเราเป็นกรรมการเราจะมากล่องของเราแล้วเข้าไม่สิทธิ์อะไรที่จะมายึดกล่องมาเข้าไว้ เราที่เลือกตั้งได้อันนี้คืออันนี้คือหลักฐานที่คือคือให้สิทธิประชาชนเลือกตั้งอ๋อเข็ด้วยอย่ามาตีประชาชนจเปล่าเปล่าวันนี้เพราะวันนี้เพราวันนี้มีการเลือกตั้งนะครับประชาชนไม่มีสิทธิ์ไม่สามารถที่จะลงขนาเสียงเลือกตั้งได้ทางพวกเราเลยทำจัดการทำขึ้นมานะครับนี่คือหลักฐานนะฮะที่ประชาชนลงมามาลงทะเบียนเลือกตั้งครับโดยใช้บัตรประชาชน บไม่ได้แล้ทีมข่าวจะแจ้งให้ไปแล้วสงมาเกี่ยวกับเรื่องาัไม่แจ้งี่้อกอก็้ออกไปออออกไปนะ นพูดพ่อท <mel od ic> ีจะไม่ให้รถ้มาอรตนเพื่อเราชาชเตุผะคะก็ทำงานอยกับพวกเราเะอมีคมาแตว่าว่าตกลงว่าจะให้ให้คพูดกับกับประชาชนเหยังไงกวไหม่ลที่พาทมี่กคนไดแล้วกนีมดบเลยเมื่อวานแล้ว ก็เป็นคัปนเราเลือกนได้ตองพู้หลักร้นนี่ดมเป็ักี่ดาเนีเราะว่าทงฝ่าท่าาถไหมพี่ถูกไหมพี่หนูมพูดถูกไหมนั่นเหตุผลเหตุผลเหตุผลเรื่องไหนก็ได้ครับตามใจาา